หลังจากปลูกผมไปแล้วเนี่ยนะครับผมจะร่วงจากสาเหตุใดได้บ้างนะครับหลังจากที่เราปลูกผมไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีหลายสาเหตุหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้ผมของเราเนี่ยจะร่วงได้นะครับ ส่วนแรกก็คือผมเส้นสั้นๆที่เราเพิ่งปลูกไปนะครับ ตั้งแต่สองอาทิตย์จนถึงสองเดือนหลังปลูกเนี่ยอาจจะมีการผลัดผมอาจจะเห็นผมสั้นๆเนี่ยมีการหลุดร่วงไปบ้างนะครับ อันนี้คือส่วนแรกนะครับซึ่งมักจะร่วงประมาณสัก ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนที่สองที่จะร่วงก็คือผมเส้นยาวๆบริเวณใกล้ๆกับที่เราปลูกนะครับผมเส้นยาวๆของเดิมเนี่ยถ้าเกิดเราไปปลูกแซมใกล้ๆกับของเดิมเนี่ยผมเส้นยาวๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะมีการ shock loss มีการร่วงได้บ้างเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ร่วงเท่าผมเส้นสั้นๆที่เราเพิ่งปลูกไป และก็อีกส่วนหนึ่งที่อาจจะมีการร่วงได้ก็คือในบางคนที่มีการใช้เซรั่มเซรั่มที่มีส่วนผสมของไมนอกซิดิลนะครับเวลาที่เราทาไปในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับอาจจะมีการร่วงมีการผลัดผมได้เหมือนกันนะครับซึ่งทั้งสามส่วนนะครับทั้งสามกรณีที่ผมร่วงเนี่ยอันแรกคือเส้นสั้นๆที่เราเพิ่งปลูกไปจะมีการร่วงได้อันที่สองมีการ shock loss ของเส้นยาวๆบริเวณใกล้เคียงกับที่เราปลูกอันที่สามร่วงจากการใช้เซรั่มไมนอกซิดิลทั้งสามกรณีเดี๋ยวจะค่อยๆงอกขึ้นมาใหม่ได้เองนะครับประมาณสัก สามสี่ เดือนหลังปลูกผมจะค่อยๆทยอยงอกขึ้นมานะครับไม่ต้องกังวล